เมื่อก็ เมื่อคนใครแจกหรอ เมื่อมีหุ่นก่อนแจกใครเมียแก้วกำน้ำฟองสลัมเทียงเนี่ยอ่ะ ตัวซาเมื่ออย่างเฮกาหือเมื่อตัวซากูตัวกุยก่อนมั้ง อะไรเสียงอ่ะ บอกว่าตัวซาเมื่อช่วยก็ช่วยช่วยขึ้นได้เมื่อก็ เมื่อจะละมั่งใครละมั่งอากามั่งสามเจียงในก็ลัดเมียงเมื่อบ่มถ่อมความก็บ่มเอาไอ้คอได้ดอกเขาหลอกได้ตายคุมลิกี้เขีย มีอยู่สองเตียงเมื่อเนี่ย เมื่อมันเจียกก็ได้เจียกเยอะกัน
เออเมียวดีแจกก็แจกนอกเชียงชัดเทียเมียวดีแจกก็มันหนึ่งเจ้าว่าอย่างนั้นก็โตตัวนั่นน่ะชูว่า
แมวก็ตัวก็ตัววัวลายมีจูก็ชุดได้แมวก็ผักเออ วัวเหลี่ยมมีจูก็แมวก็ผักเออ เสาเฮือนฝาฝาเฮือนนี่ก็เจียกมันหมดเออ ห้ามอ่อนกันเฮ็ดห้ามอ่อนหาไว้หือ
มันจะทุ่งสามบนรู้แจกเที่ยวนั้นเชียงชัดเทีย
จำจะเฮ็ดเหมือเหมือหม้อไล่เหมือหม้อ เขาก็มีเหมือยืงเมื่อก็หลวงผมเหมือยืงเจียกก็สิไล่เหมือ มันเจียกละกำก็ที่หยามอยู่หนักกำนึง เขาติดปิดเมื่อกำนึงมันเจียกละ
เออกำกันแล้วกำกันแล้ว เขาได้ป้อะไรแต่ลำมาในห้องปันหัวโฉกโฉกของเขาว่าเรื่อยก้อยก็เขาเรื่องเมียว
เมียวในปืนลาดปันเฮาถ่วมกว่า อย่าปีไว้เตอฉอมเตอลำหน้าเผียวกว่าเมื่อกว่า นั่งจำกันในสามหูเขาหยีสี่หูเขาตูมีดีงามงาม ลาดปันกันเฮ็ดจังเลมันมาเฮียเลมันเผียวสู่เอามา สู่ลักมาสู่ชื่อมาปืนขายปันสู่ฮะมียิงก็ในเฮ็ดเจ้งหือเฮียเลเอามาเนี่ยเป็นลาดเจ้งดีดีงามงามไปเลยก็เอามาเฮ็ดเมียเก่าเออเมื่อนั้นนั่นต้องเจอลำกว่า ในเดโลเวลาปันว่าชุดเงาชุดปลายได้จะลำบนก้นเต็มต่อยในเฮียงเจ้เนี่ย
เออเจ้าหนันเจ้ก็ มั่นใจว่าไม่ยิ่งไม่ยิ่งว่าสูว่าว่าลบจะลำปอมาก็ท่านว่าคือตึกว่าท่านหูเก่าละตั้งเต้นั้นก็พ่อฉุกข้าจะต่อเขาก็ชูว่าเออเขาแท้ผมจะว่าเขาแท้เออ เขาเตะกินเขาเป่าวันตายหนังตาเขาตายละตายตายละเจ้าเจ้าเจ้า โอ้ย พอตายได้หามเปียเรา สองสามวันตันคุกจะไรกันก็บ่อยากกะหือเปียกกันดีใจก็มันเยอะนั่นโกโลเจียกไม่ได้โกโลเจียกว่ะ ใจแขกอยากว่าเป็นสันได้เหรอ โอ้ยถ้าเปียกกันมือตายได้เตี้ยตั้มเสียดายเหรอวะ เปียกกันมือรีบเนี่ยมันหยาบทุบหยาบปากกระเพียว โอ้ยเจ้าไหนจะลำเนี่ย
อ๋อถูจังห้องห้องให้ให้อยู่ฮะ ถูจังป้องว่าเมียวอยู่เมียวอยู่ฮะ
ห้ามกว้างห้ามกว้างกว้างไผ่ มันกว้างไผ่เก่าในเงินนะ คือที่เด่นกันแต่คือที่เด่นกันแต่
เออพอส่งไข่เด้งเขาก็เฮ็ดกินก้อยเออใจเออ
อ๋อขาวเขาเปล่าจะเฮ็ดก็ได้เฮ็ดหรอกค่ะป้ามจะเฮ็ดก่อนละเฮ็ดค่ะ
ที่เฮงนอนเลยล่ะคำนายเพราะนั้นเอลาดปันรู้นาสักที
นอนในเฮือนหนอเฮือนนอนในเฮือนก็ได้ก็นอนเนาะเออ
สุชูจะลำหมดติ๊กติ๊กกันนาย
จะลามจะลามเข้าใจดีไหนวะ
นางไหนนอนน่ะล่ะนางเมื่อไหร่
อ๋อเอาปอลงว่าคาลาอันขาเขาเต้นอยากไม่หาตีวางไปตั้งหาตีบูไว้ค่ะเอานอนเลยก็ข้ามพ้องหรือค่ะมาท่านจะดูจะเรียกกันได้มาก่อนแต่นั่นสิเยเขาเนาะ
เออในน่าจะเทใครเออน่าจะเยอะเขาว่านางเดี๋ยวว่าเออ
อ๋อนั้นตารางก็จวนค่ะนอนสิเยเขาก็ดีแค่
อืมเขาได้กับปัดปันกันมัน
ที่สกีลงกว่าก็ไม่กับปัดจัดแค่ถือเข้าไปแค่กังไป
เออตัวไปได้ผูน่ะอยู่แต่กินกันไหนกว่า
ต้องให้ถือเอาลงกว่าเตี้ยไหมนายก็อยู่สิเยเขานายชัดเจนยุ่มมาอีน้อง <laughs> หามือฟังกว่าเตี้ยเนาะชุมไม่ไม่สูเตี้ยนั่นน่ะ
กำเอาเฮ็ด
อ๋อแค่สุ่มเคยปันเหตุการณ์อ่ะ
มันไม่รู้คนออกข้ามเออเมื่อน้ำมาอยู่ในกินตุกินมุนเขาเออ
อ๋อสุ่มปันเหตุการณ์ในพวกเอว
วันนี้เด็ดปอ
อ๋อจ้าเออ
ชูในชูเจนลำนั่นในว่าพี่ลงเก่าก็ว่าก็เป็นในเมื่อน้ำมาในดีกูจะไหน
เออตั้งแต่ก็ดัดออกปากเป็นร่วมนางชุกว่าได้เลยโยนายชัดเจที่ชัดเจขาขึ้นดีกันมากกำไหนนายชัดเจกันตังนำสายยาเยื่อเนี่ยกันมือเขามือฟักดิ้งโขงกำไหนอ่านายชัดเจของโหนานก็ลงเออช่วงเมื่อป้อมจะนี้ชูก็โอ้หนอชูขาเท่ากันเนี่ยชูก็ยอมฮะเนี่ย
ยอมเออ
เอ๊ะอะไรชูยอมล่ะ
เดี๋ยวถึงสูยังเท่ากันแน่สูเปีปีละ
พี่หนอ
เฮียอะไรสูปีละ
เขากินเขาไปตาชูลูกพี่หนอ
เฮ้ยจ้าเอ้ยเพราะนั้น
ป้อมจะลูกจะไม่ชูตีเขาก็ฮักลูกเขาว่าเรียนหลวงก็การมีเนี่ยมันชุบไว้จะไว้ชูว่าอย่าไปคิดใจหน้าชูใจเหอนั่นไหนมากระชู
กินสันหลายต่างห้าปากต่างอันนี้น่ะกินหมดเลยนั่นเงินเป็นคำละลายเออโคขายจังกึดสังกว่าเจ้าตันเชื่อขึ้นหันไว้เสือไว้ดู
อ๋ออาจารย์ไหนขายดีแล้วมึงเบื่อหนอชูหนออาจารย์เออช่วงยอกำในปัวมันนางมือเช้าเกียนเงินนาหลงสัตเทเยเข้าปีเจียวได้งามทีชาไล่เจเจ็ดวันวายผ้าป่านกูเตมันยาไอ้นั่นตุ๊กตาในก็ยังกะไข่พื้นมาเอา นา เดมือนานไอ้ปังวักยางกอดตั้งพื้นแหงเตนาวามันอย่ามาเฮินเยา หากยกทองอายองย่านเจจุ่มสองวันอาเดียงไอ้ไผ่เวียงก็ตั้งพื้นนะหลู ชั่วจ้ามาถึงหลงสารเทแก่นกินจึงอย่างคายมาเอ่ย ยอกำเนี่ยมา ยอยอ นี่ป้า นี่ป้า
เออ
เอียงอ่ะเอียงอ่ะ พื้นเขาพื้นเขา ข้ามาขายพื้นเพียงเขา เออเดี๋ยว มาด้วยค่ะได้ กำตันด้วยป้า เตียงป้ามตันมาด้วยค่ะล่ะ ป้ามตันด้วยป้าป้าดุด้วยดาลุงสูเออ อ๋อ พอเลี้ยงเอามาค่ะพอลุงเอามาค่ะมาเยาอะมาเยาอะ อ่าข้าได้เมื่อตอนค่ะเอ๊ะพ่อนานมองคืนเมือง กากาเจ้าเราพูดมาค่ะกะรถมาเดียวค่ะนอปอลุงนอ
เออกะร้อนมาเดียวเออไอ้สางเออ อืม มาขายพื้นหนูกูว่าน่าได้
อ๋อขายอ้อ
ไรวันกะเออ
หมาวันก็เลยหนึ่งเป้หมาวันก็เลยหนึ่งมุ้ยไหนค่ะอ้อทำไปซื้อกินข้าวกินเกลือนดูเต็มนี้ค่ะนอปอลุงนอ
เออพอใกล้เอาเต็มอึบกินไหนอะมา
ใช่อ้อ ปอลุงเอาเขาเก้าเราเขียวเราพูนค่ะ
แถวเมืองเมืองพอมาวาตีบุญเนอ
อ๋อ
เมืองพอมาวาตีไหน ก็มาหูจักอ่ะ ก็มาในปออ่ะ
อ๋อเป็นเมืองเขาเขาอันนั่น เมืองจากที่ข้าเขาอ๋อ
อ๋อเมื่อได้เป็นคนเมืองพอมาวาตีมาฮะ
พ่อจะอ๋อ
เที่ยงในเมื่อไปมาล่ะ
ข้าในนี้อยากจะวุดมั่ว
อย่าจะบนมู่ที่เหือ
คุณหอข้ามอังพันขาตายในขันหลักดอดเดมาหาอ๋อ
ที่อะไรเมื่อหลักรอดล่ะ
เมื่อเด็กจ้าได้หน้าหอข้ามเล็กกูทั้งขาอ๋อ ตัวเราหนังหนูคายไหนคะอ๋อ
น่าออกคำเป็นนางอ่ะ
น้าหมอกตาแก้มงวยค่ะวะ
อืม มันเอากว่าสองส่งขึ้นมาเออชื่อนางหนูนั่น
ส่งข้าวออกว่าอะไรพวกวันมาอะไรก็เปิดพันขาตายเหมือนเมื่อพูดเลยก็กลางคำมันเอาส่งใครเนี่ย มันก็ลาปันข่าวน้านองใกล้ไม้เดี๋ยวใกล้ไม้เด่นเท่าไหนมันลาปันกูสั่งกูเมียวข้าก็มาวนตัวอ๋อการนั้นลอกการแต่พวกมันเทจ้างเขาก็กำไว้อำเภอลูกอิงคุณเอาข้าจะรับถือหนังหนูเอ้วันไหนเดียข้าก็ว่าวนตัวก้นได้สัตว์ที่ดูห้องนี้ไหนเนี่ยก้นผ่านในเมืองจัดที่ก็มือนังสือกันนั่นเนาะข้าก็ต้องว่าถึงก้นดูก้าอยากจะวนมือได้ไปมาอยู่ของไม่มาอยู่เมืองในกุดข้าก็เลยขึ้นตกของในเมืองนั้นนั่นก็ควรพันตายได้ข้าก็เลยไปคำพูดคำหลอยมาในเมืองในข้าอ๋อ
เออ จางว่าเต้ไหม นางบอกตาเตียงมวยในเป็นสาวอ่ะเป็นมีเฮือนน่ะ
อ๋อนางหมอกตาเตี้ยมวยในเป็นสาวอ๋อ
เมื่อเมื่อเหลียงอ่ะเมื่อเมื่อมีสื่อนางหนูนั่น
ข้าเมื่อเดี๋ยวมันถามขึ้นฉี่คำก็อ๋อ
เดี๋ยวเมื่อในนอนโดยหรือ
อันจูเต็มในนอนค่ะอันหมักตาได้เลยนอนอ๋อ อันหมักตาเต้นนอนโดยนางกูขึ้นใครเอาไปตู่ข้าเจ้าเขาเต็มก็เลยนอนโดยปอกกับปอเลี้ยงเขาช่วงปอเลี้ยงชูเออชุ่มปอเลี้ยงชูเออเมื่อในไอไออ๋อชูมาชูมามาหัวชุ่มจือค่ะมั่มหัวป่ามั่มหัวอือค่ะปอเลี้ยงชูเอามาทุกมาชูสิสิเออมาแผลมาถึงเท่านี้เอามือเอออันเมื่อวานนั่นจึงเมื่อว่าคือไอยังก่อนอ๋อไอ้ทางงองยังเขาว่าเจ้าเยอะใจเยอะมันก็แข็งยังไหนวะมาให้อ่ะมาแถวไหนวะมาเตะขาบ่หลง
มาเออมาจะมาเออ ก้อยกาซีมันได้ลายอะมาเดียวยังเลยมั่มใครทำน่ะเอ๊ะ
อ๋อเมียวในแต่กำทวงเปิ้นว่าเมียวห้องหนาก็เปิ้นใครไหวค่ะเมียวห้องหนาก็เมียวคนต่อยไว้ค่ะพวกเปิ้นไปไหวแต่มันทับห้องค่ะเนาะเปิ้นช่องมาเขาค่ะหลงแล้วลอยตีหันกันค่ะกะก้อนใจก้อนนั้นค่ะค่ะนะ
เจ้าเจ้าเออเจ้าเจ้าเออมันจะก้อนเราเป็นนั่นน่ะนางฟ้าเวียงว่าเป็นน้ำหมกตาแตงมุ้ยนั่นน่ะความจะเมื่อแต่ผมนอนโดยไรวะเขามีสร้างนะมือพ่อมาวัดตีว่าแต่
อ๋อเปียงค่ะในเจ้าเขาลืมมาค่ะลูกเนาะสั่งเป็นปลากองรัฐาใช้อะค่ะนางเขาเป็นเมากองรัฐาไพ่ค่ะลอยๆก็เลยพับเขาพับเขาค่ะกว่าเปียงค่ะ
จางเป็นทางจางเป็นทางใกล้มาขายพื้นเหมือนเฮาอินยอมอดอย่างเงี้ยกันวันเจ้าเจ้ากะ
อ๋อไอเด้มาขายพื้นหับของที่ที่ปันเป้อะมาสองมือบาดด้วยกันไรใกล้มาขายพื้นกูหนากูไหนก็ไม่ขายกูวันกูวันนายชักทีมว่าอีนั่นก็ไม่ปวดมาขายพื้นเราในบ่มตัวยาอีอ๋อก็แล้วค่ะก็แล้วก็แล้วพวกกลางในก็มากลางคำก็มาบ้านสองปอกสองปอกเฮ้อมาขายพื้นที่เราในมั่มตัวยาอ๋อเขาเขายังไปหันต้องคือได้ต้องกันพ่อหันห้ามปอตองขาป้อมในถามได้ดีเจียมตองขามือหันกันไว้นั่นก็หันกันกลางคืนเลยค่ะลูกมันดีในถ่วงเหปอกหนึ่งข้าแทนที่ไหนก็ค่ะเพราะว่ารักงอรัดปลายเต็มข้ามันยุ่มดีค่ะเอาเออมาเทมาเนอะพูกลูกเต็มเจ้าหรอกมีใหญ่ลูกละเออมาแถมน้ำนาลูกสูเป้าคนไหนเจ๊หันอะ
มึงเลี้ยงมามาผูกของนางลูกบ้านเจ้าเต้
มาแถมน้ำสุกนาสังสิงเหปัดหูปัดเฮือเนี่ย
ไอ้ก็มาวางปืนปลึกลงเอก็ลงเฮือนกายหายขอกขอกยี่เขาไปแล้ว
อายหันได้อายตัวเออ
ในใจไอ้นี่วะปีน้ำมือเลยนี่วะสองปีน้ำมือดีหือตายเลยมั้ยไอ้เนี่ย
ก็ไอ้วางปืนผ้าไอ้วางปืนเปลือกก็เองเรียบลงกายกายให้เสียเขาไหมไอ้ผ้าชับเจ็บผ้าชับเจ็บคือพื้นนะเปียกเสียน้ำมาเลยเปียกเสียน้ำมาเลยมันเหนียวแก่ละนี่วันเดียวไม่ได้มันขาดไอ้พวกค่ะเปียกเสียน้ำมือเลยมีมาเมื่อมันขาดไอ้พวกคือคุกจะได้มือมือเหนียวคุกจะได้มือมือเขียวอยู่ไม่ได้จะหนุ่มเฮียงนะคุกจะได้มือมือเหนียวอยู่ไม่ได้ขาดนะไม่มันขาดขึ้นนะเนี่ยเปียกเมียมือละเออเห็นอืมฮะนางก็ยุ่มก็หังมีไข่ไห้ก็หังมีไข่โคก็หังมีจมก็มีขี้ก็ป้ากำตะลาในล้อกาตุกเลยตั้งตุกข้าเลยตั้งเปี่ยวมาพ่นตัวเนี่ยเมื่อยามนั้นน่ะอยู่เนื้อกูแก้วกูเสียงกูเงินกูค้ำเฉได้กินนั้นได้กินในหวานเงินหวานคำตั้มโปหลึงโป้เหลียงได้กินในอุบเสียงเต้าตั้มเงาเบอร์สางวางเจ้าไปตุกข้าทำไม้ออกกำแหน่งแต่นายอยู่สิงเยเขาโอ้ไม่รู้เรื่องที่สเก็ตเท่าสองก็ปูอ่ะเออน่าเสือพูดยกเปียดยัดเหจางให้หรือที่ว่ามาเจ้าหาปูก็เพื่อให้ไปใครลูกเป็ดไปใครกันเลยเพื่อให้สัมมาลัดจิตลัดไปเพื่อมาซับคือหมดเตียกเตียกเลยครับแม่เดี๋ยวนายสติออกมาอาจารย์จอหาเนื้อจอหาเนื้อก็ว่างอันก็รับต้องมือว่างอ่ะอ๋อหันไปหันหนูจางเสียเข้าเลยหันหนูโย่หันหนอต้องอับเจ้าอ๋อป้อมเลยถามเลยแต้มหูค่ะเออกระถามกันด้วยเนี่ยที่นั่นน่าจะเจ๊งเนี่ยมันเคยไอเขากว่าดาวลูกกูคิดจะเที่ยวลูกกูเนี่ยเออมันขับในรูปมันได้มันแข็งป้วนติดป้วนมือมันหนาวน่ะอาลองก็พันเน็บเตี้ยมเลยรีบลงกับแคลกแคลกแคลกนังเดี๋ยวเขางอกตัวไหมขึ้นกับเสียเขาก็แม่นว่าเฮ็ดเจียมตัวนานก็เออเขาในขึ้นดังมันขึ้นเจียมมูนายเวลาก็ทุกคืนทุกคืนในยี่นายใส่เจ๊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 อ่ายี่ในก็เจียมมูนายอ่ายี่ในขึ้นคืนไว้นายอาเย็นในกับปนน้ำอาเย็นในน้ำเป็นนี้กำลัง <coughs> พี่ยาวเขาอยู่แล้วค่ะพี่อยู่คนตั้งหวังบนเนาะพี่ยาวเขาคนนั้นไม่หลายก้อค่ะมีสองก้อมีสองก้อเนี่ยเป็นเพอค่ะเป็นเป็นเมียพี่ยาวเขาว่าเป็นตัวเป็นเมียค้าอยู่เลยเพอค่ะอยู่เลยอยู่เลยใจเงาอ่ะใจค่ะก่อใจกองเงาอ่ะตั้งเขาตั้งมันอยู่ด้วยกันทีเสียอยู่อยู่เลยใจกองเงาค่ะไหนแต่อ๋อเปียวเปียวว่าค่ะอ๋อจีเขาอ่ะเจียวแกไอ้พังงอกยังวะก็ศูนย์ขึ้นไม่ได้บอกแทงเลยดอกต้องเออ อ๋อ ข้างง้อมยางค่ะเนาะ
เออ ชื่อนางว่าเออล่ะมาอยู่ใน ลูกชัดเทตรงนี้มานอนสีเขาในไหล ลูกเจ้าหลานขุนในลูกเจ้าชัดเทไหน
อ๋อ อยู่แล้วก็กระยาวขยาวปีเอิกยากำตุกคางขยาว ข้าเต็ดขนาดชื่อละข้าเป็นน้ำหมอกตาแจ้งมวยอ๋อเป็นลูกยิงคนออกเข้าเมืองพ่อมาวัดปีอ๋อต้องต้องคาปี
<laughs> ต้องคำว่าท้องคำว่า อยากได้นาเตห่างเหมือนห่างเหมือนไว้เอ เหมือนคำซ้ำเหมือนคำซ้ำ
อันเหมือนนั้นเหมือนที่ไรคาละอันเหมือนเหมือนที่ไรคาละ
อันเหมือนแต่ห่างเหมือนนาก้นดีเนี่ยอันเหมือนห่างเหมือนนาก้นให้ไว้เนี่ย
นาก้นให้ที่หือ
อันจวนเอาชื่อหนุ่มนางหนูวันนั้น เหมือนเหมือนนาจวนเอาชื่อนางหนูวันนั้นเจ้าวันไหนกา อันนาก้นดีที่อันเหมือนกันนะ ห่างเหมือนห่างเหมือนเด้
อ๋อ แต่เตี้ยเป็นเตี้ยมีชื่อนางหนูอ่ะ
แต่เออเออ
ใจเออเปีย เมื่อไหร่ อูอาบมาปันชัว ปีว่าเฮโกวาละทุกท่านะพี่ใคร มาอยู่ในก็เมสักเทศถา ฮะปอสักเทศติ๊ก สัมปวลาคำลาเนาคาเออปีเอ ใจเออเอกอะ
ใจเออพระเจ้าเขาใคร มือกล่ะ ว่าปีให้ก่อนน้องให้เป็นไหนเออ มีปากกากู้ฉลาบเมื่อใครชื่อนางโน้นน่ะนะพ่อให้มือมือก็ช่วยปั่นเฮาเลยมั่ว มีปากกาจะมาตอบแทนกันเออนางเออพี่ ชุบอยู่ก็ได้ต้องชุบเปียวเออ
เปียวค่ะปีนี้ก็ย้อนมืออยู่เลยอยู่เจ้าขยับปี ย้อนมือกันเดียวอ่ะ
เออใครมือก็มือเออจังเลยเขามือหลักด้วยปาสักทีมีสักทีเขากว่า ปั่นขึ้นมา ก้อยเออันอยู่สีเขา ใครมืออยู่ด้วยข้าเขาว่าเป็นเนื้อข้าล่ะปาสักที
เออเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย เราแข่งจ้อนสามมูเหอะ เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ย่อ ได้เต็มแล้ว มาได้ปีมือก็ ใจเออไอ้ดูใจชูเออ สังเจอว่าสุ่มจอมขาวก็เอาปีก่อนแถมอาเขาก่อนเอาน้องมือเก่า
อ๋อ ความจอมขยากันก็เขาขาก็ล่ำอ่ำอ่ำฮักไผ่คาโลฮักปีก็เดี๋ยวก้อยขยาวก็ไม่รายการเนี่ยอ่ะเมื่ออยู่ในสู่เจ้าอ่ะ
ปัดออกมาไหม มาอยู่ ก็ชื่อหนอนก็ไม่
คู่ขาสังยกนะวะ
ใจเออ <coughs> นางก็ว่าก็ไม่ ย้อนกุยเปิ้นมาลาเขาเฮ็ดกุยเขาเฮ็ดหูเฮ็ดกุยเนี่ย อ๋อกะย้อนเปิ้นมา
อ๋อ ตองสุติโมโตปูโตเพอตองสุนิโมโตวันเออคนทางดีเจ้งสูใน อ๋อ พึกเอาอ๋อพึกเอาอ๋อเฮ็ดจีเหมียงเฮาลายเฮ็ดเลี้ยนเหมียงเฮาลาปีเออ เออเฮ็ดจีอ่อนเลี้ยนอ่อนเฮ็ดเล็กๆเนาะเฮ็ดเล็กก็ดีใครเอาปัดจีอ่อนปัดยันอ่อนปัดจีลาลักขัดจีปั้นอ่อนอิด ก้าวอ่อนกุ้งอ่อนอี เล็กน่ะ เฮ็ดปันนี้ถูกมั้ย กาเตมากันเนี่ยเขาได้ย้อนกุยมันมานาสูนาอ๋อกะย้อนมาคาราเปียโคปีน้องยอกแหนนก็มีในเตรียมเปลี่ยนคาโคโผได้มียอกหนาวใครเอาดูเลียย้อนกุยเพิ่นมาเฮ็ดเงาใครเอาบัดนัว กาหาย้อนกันแล้วก็หลวงวันก็เปิ้นปันเปิ้นปันหวยหลายหลาย เฮ็ดให้เอาเลยเออ กะกันแล้วก็เฮอปันเจื้อมือ กะแล้วก็ปันเจื้อมือเลยมาโถงเขาที่เปิ้น อ่าตาปีเนี่ยในหนึ่งอะไรมาเออตาปีเนี่ยในหนึ่งอะสูเออ พี่แรกในหนึ่งขลาปีเออคำเลยมาโยงมันนางปีคำเลยมาหลวงมันปีเป็นส่งมาเป็นชื่อหลายหลายคือเฮ็ดไทยเอาว่ามาคารัวคาเดียมาจอมหวยนั่นอยู่ใครโย มาถกหนูเตี้ยก่อนก็ไม่เฮนางก็มาแล้วเอากินมาอย่างไม่เอาจอมหวยไปเต็มเต็มเสียงไหม เลยจับควายวะ โย่เลยจับควายกำในสมัยอ่าต่ำของเยานั่นวนของเยานั่น เผื่อมาทัดก็ไม่เมื่อกี้เขาย้ายกว่าให้สีมูขึ้นจับมา อืม <coughs> จับในสามารถห้ามให้อุบมีสิบสองวาวะ เอออุบเหลียวไว้สิบสองวา มาตัวกำไหนมามาตัวเสียงเวียนอ่อนเสียงกุ้งอ่อนของเป็นเวียนอ่อนเป็นสังอ่อนโลนอกมันเป็นจีอ่อนไว้น่ะเสียงจีก็มันหลังเออปลาชุมปลาแจ๊บปลาชุมปลาแจ๊บ ปลาชุมปลาแจ๊บปลาชุมปลาแจ๊บ ปลาชุมปลาแจ๊บปลาแจ๊บปลาแจ๊บปลาชุมปลาแจ๊บปลาชุมปลาแจ๊บ ปลาชุมปลาแจ๊บมันเห็นปะ อืมตัด ปองตัววันนี้แหละถามมันจะหมดอ่ะ เฮ็ดวงไว้ทั้งหมด อืมมีอุบเด็ น้ำหนักมันมีจับมันนะ ตั้งกวางทำอยู่ปักน้ำอยู่สองศอกคืบ ทำกวางออกทำยาวสิบสองวะ ทำไง <coughs> ในวันอุบมันนะเข้มเข้มนะ พี่อ่อนย้อนย้อนแก่น่ะ เขียนหน่อยดีหนาวลูก ของจับในของต่ำต่ำเป็นนั่นวนเป็นนั่นลูกเออสามีสิบสองวันน้ำหนักมีจับไว้น่ะ เพราะนั้นย่าก็ไม่จงได้ปันโผนว่ะ <coughs> ว่ากาคุณลีมังซาปานอ่อนเอาตั้งนางค้างกันจูนวันวันเนอชุ่มตองทันกังจา พอตีหนึ่งก่อนหนึ่งเอาปีในยกปีน้ำขลาสร้างกาคุณที่จอมใจวะ <coughs> ไว้กาเจ้ากาแยกกาคู่ปืนเจนว่ามานอย่าอยู่เลยมาหนามเยา เรียกป่าเน่าเข้าสารคือใช้เอาตั้งปิญญาจอมใจลาลาอยากขึ้นคำเนี่ยกาเรียกคู่ปืนไหนก็เดียวคุณเจ้าหนอ เออเนี่ยเอากะเรียกหัวปืนนาสูนาเอากะเรียกนาเอากะเรียกปันเอาเข้าสารนาสูนาก็ปืนเอาผ่านสู
กว่ากำไร
ผมก็เขาเนื้อกัดที่อยู่ลงไว้เอาน้ำมืออยู่ตลาดปีจี้เลยเอากาเรียกเพอก็ว่าเยี่ยมเปียกามันว่าเอากาเรียกเพอก็ว่าเปียกามันว่าเอากาเรียกแล้วก็เยี่ยมเปียกามันยุกต่างหวยปันขึ้นปันขึ้นเนี่ยบริการตาถามเรียกได้ปุ่นน้ำว่าช่างนะอ๋อข้าวเขามีวันอ่อนปุ๊บคาย้อนเรียกโคชูจอมไรข้าข้องอีกวันอู้ไม่มาจากอะไรนี่เมื่อก่อนจะเมื่อสั่งกาวันเมื่อใจกาครัวว่าอีกคือไปมาลงด้วยนะตอนในคันนี้ปอมันเหนียวเลยของมีจากว่าเฮ้ยฉันจะมั้งมาดิเฮ้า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 อารู้เปียกาไม่เนี่ยเปียกาไม่เนี่ยขึ้นตู้เปียปันมาเนี่ยอารู้โอ้ผิดที่แต่ยี่เราจำสันเมื่อไรอ่ะเขาเนี่ยนึกอุบน้ำน้ำนี่เขาขันตรงไหนวางตันเดือวางมีจิตสามขันตรงไหนเมื่อมีจากไว้สมัยมีสิบสองว่าเลยอารู้มาเรียกอะไรมาเรียกอะไรกาห้องเตะกาห้องเตะเอามือเรียกไปเรียกละว้าแล้วกัดจี้มดก็มากับวันกดเดียงไว้ห้องอ่าเอามือเรียกคุณเอาคำยาวคนเนี่ยเจ๊อยู่คุณเอาคำแค่นี้ปั่นขึ้นมือไก่หัวยอง
เมื่อมาอย่างเอ้ยไม่ควรมึงเหรอ
อ๋อข้าเจ้าเขาอยู่เมืองตัวเป็นเจ้าหนึ่งเขาข้าอ๋อ
จากที่เหรอจะกวนมึงเขาอยู่
จากที่เมืองพ่อมาวัดตีข้าคือผมมีมาอยู่เมืองในข้าอ๋อย้อนกินขอกินย้อนกินค่ะก็กามีข้าในชัมโมโต้ตัวเกวนได้ข้ามาเออเอาวันมาขายวันตัวเป็นเจ้าข้าอ๋อว่าค่ะ
เจ้าได้จะมาของหีวันกับอะไรแค่หนึ่งไว้เออเขาในหนึ่งเพศจำดำเป็นลายก้อยๆเออวันมาเป็นคือไว้มาถามใครเขาได้เมื่อถาจี้ก็มาไว้อะไรก็ด้วยรู้
อ๋อในคันนี้ออกมามีจับมั้ย
เฮ้ยยาที่แบบนี้ไอ้ใจที่จะยี่ก็ไม่มา นายก็ไม่ที่
นอเต่านอ
ออกมาได้รู้ถูกหางเป็นปีกหางเป็นวันหางเป็นเพหางเป็นลายสังกับหูไหนเป็นเด็กแก่มาดิดู
มาดิต่อดิก่อดิก่อเฮ้อเฮ้อจ่ามาเฮ้อฮู
ฮาว
เฮ้อ
ฮารู้ไว้ตำนานไม่เหรอนี่อยู่รู้
ถือว่าอยู่ในมีจับมั้ย
อาโลก้อนเฮ็ดเนี่ยง่ายๆก้อนเฮ็ดเนี่ยง่ายๆนางผีอะเนี่ยนางผีอะเนี่ยแหละชูตัวเมียชูตัวกองอะเนี่ยคนเขามีนะ
อ๋อมีมีเจ้าของเพียงค่ะ
เออเบียไอเออไว้กะกามันเด็กก็เลยปันมือไหลเขาสันคักเงินมาเฮ้ยหรือได้เจ็ดวันมีมาไหนใจละเป็นเมียเก่าหน้าไอเออ <coughs> เมื่อเดียวในก็เปิดว่ามีมาไหนนั่งสู่ตัวเมียนั่งสู่ตัวกวางมามือดีไหนตาดีมือดีลูกมึงผีมาเตะเป็นคนเมื่อช้ำกะเฮ็ดมีเมื่อไอ้ทุกกะตาได้อาบเว้ยมันถูกเป็นเมียผู้เป็นเจ้าเฮ้ยเอามือเขาสารคักเงินมาเลยเจ็ดวันให้มือเอามือบ่เอาดีเดี๋ยวไม่หักบ่เอาหยับเดี๋ยวไม่ไม่
มันก่อนใจกำได้สัมผัสดมือวงเขาตั้งวงออกตั้งวงเขาตั้งวงออกตั้งมือมันก็อืมเลยมือเขาฉันคักเงินมากน้อง ว่าเราเมื่อเมื่อเผียวกลางจ้าเนาะ เอา เอายืนสันนี้มันว่า เฮ้อชู เลยเขาสั่นครั้งนึงมาได้ได้ก้อยค่ะพี่เลยนั่นก้อยน้ำตาอย่าโต อย่าโตกี่เปื่อน ให้อังคาลาปีเออปี ได้เกก้อมในหลูจะล้ำอำเลยนำก็เปียวคำหลูให้ ได้มากาก็เป็นของผูของมีขาหนังปีเออหลูจะลุยสังคาปีเออ ได้มากี่ว่าให้ว่าได้มากี่แล้วให้ว่าเขาใครเลยนำบ่เปิ่นปันเท่านำใจขลาเปียวเขาก็อย่าปีให้ได้อย่าปีให้ได้ปีเออ
อันไรเจไรน้ำได้หมายย้อนอยู่ใคร ใจเด็กว่าใจเด็กนางเอ้ยใจเด็กนะชุกคิว
ใจเด็กจื้อเนี่ยปันสกรรมตาเปียจึงน้ำตาย้ำป้อยหยอด อันหนาวปีใจเด็กมีกาตาปอดคุณปีจอมมาใจลัดเนโคปานหาย ปีใจเรียกอันวาในเปี่ยมใครนอกหนาว่าปันขอดแดงกันหือนอ อามานั้นก็เมื่อนางเขาเนอเป็นกัวเป็นเลี้ยงแก่นชุดสันได้ใครเจ้าเขาใครใครเปียได้ว่าจะเรียกหือจำ
มันใจนางเอ้ย เพื่ออย่าลาได้กังให้นะ เหลือน่ะเจ็ดวันจองคำเหลือมาป้อนหมักปักหักกันก็เอาเลยนางเอ้ย
ที่เรียกอะไรขลาพี่เออ
คุณหนอคำที่มาเอาสูงเมื่ออยู่กลางก้าวหอที่มือเอาไอ้นาแอกไม่สีมีพยาหลวงโอ้อันเฮาในกวยเออปีบาเปลี่ยนชุกกูงะเงื้องะเงื้อก็ชื่อไก่เหินในเจ๊ตายหมูตีตายหมูตายย้อนชูนางเมื่อนั้นว่าคันไล่กันเผื่อไล่กันมาจำเป็นจังไหนชูเต้มาอยู่จองจองทีไหวมิ้วจงมิ้วขุนมิ้วมิ้วหมูได้สามมิ้วมิ้วกาไม่มันตกแจมหัวตื้นว่าวเนี่ยเขาในก้อยมิ้วบ่มเมียมิ้วไข่กินเค้กกินพื้นชับจิงชับช้างได้เมียนก็เพื่อนน้ำเดียวเมื่อก็ ที่ไปเนี่ย
เปีย ปีนายจึงเปิ้นไปเอามือเปียวหูจึงทานตัวเฮือแล่ป้ายอยู่เปิ้นไปมาวัดเฮือนเอาปีป้อไม่ป้อปู่จอมนางอย่าเปกีตาอย่าเปตีดาเจ้าปีเมียตาผู้ชงเจือข่าวกูนางก็กวนเลียว ภูมิว่าเปิ้นเอามือก็มังชายอย่ายิงขี้ขะแด่เจ้า
เออ ชูเต้หรือขี่นาวเต้ขี่เผียวเออชูเต้เมื่อกี่คนนะก็เงินก็คำลุงเขาเต้น้ำตายำตกหยอดเออนะเต้โอ้ ให้ก็ดันตาหมดก็ปั๊มปันเขาขึ้นยังไงฮัลโหล เข้าชานอนคักเงินนบ้านก้อยเพิ่นที่มาเอามือหมีเขาในเอ้ย
นอนทั้งวัน ทั้งวันหรือไม่
วางคุกจะเลยหนาวก่อนลุกมา นะเออ
ว้ายังค่ะพี่
ว่าชูมาอยู่นางนะหอต่างเขาซ้อมตัวก่อนอย่าอินนางเออ
ถึงก่อนอย่าอีกหนึ่งเพราะว่าปีสูเมื่อย้อนเนี่ยก็อย่าเปียไตไผ่อย่าเปียไตจิ้นหอมเสนอก่อนนะนางนาอย่าเปียวน้ำนมมูนดำดน้ำท้อปัดชัดชีดอกันเขาโหลดกินกับข้าวกับพักนะเออเขาโหลดกินกับพริกกับเกลือกงเจียมมันเหมือนกันนะเออต่างเขาหลายๆก้อยตีว่าปีเมื่อย้อนกินเอาปันอินนาใจเออปีว่าเปียวก็ใจอะไรเปียวเออย้อนยิงเขาซ้อมต่อสู่ไปนานใครหูแต่นี่มันดีอีกอย่าปีกีใจเออปีคนเอออย่ากีใจบนนายให้หอคำก็ปีเป็นคุณหอคำกาเออเป็นนะหอคำของเขากันไหนก็หิวเจ็ดวันยาวเจ็ดวันยาวกำไรของกว่ากว่าเมื่อมาปรับหมูท่ามาเอาอามาของเขาเอ้ยเออเมื่อเมียตุ๊กตามาเลยป้องเอาหยาบเอามีไม้ป้องเอาง่ายเอามีห้างน่ะป้องเข่งสูเลยก็เหียมเบมาแล้วป้องเข่งสูเลยก็มาดีเดียวกว่า <coughs> มาเตะกำในเสียงกองปุ่งตองของหม้อมาอย่างต้อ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 งปลองเป็นต้อง ฮ่าอืมปลองป้อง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 ปลองปัดนังซ่องปลองปัดนังซ่องอ่าจ้าน่ะเชียงกองปู่โต้เขาก็มาอย่างกอถึงพื้นก็ถึงชังก็ถึงพื้นก็ถึงพื้นออกมาอย่างไม่ไหลมาไหลมากุ้นดำไหลอ๋อปลาหลับปลายาวเออใจยองไหมอารองก่อนหนังเปลี่ยนจากน้ำนอนไม่นอนที่นอนกลมหัวจีเปิ้นหายว่าชียินเสียงปู่ต่อมัวมาอย่างเปีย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 งบ่มีเอาเทียงปลองป้องปลองป้องปลองป้องปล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 องเป็นต้องมันมาเวียงเฮือดีกันมาแบบเอามีห้าเอามีไหมเอ้ย